โปรตุเกส เอส ที ซี อาร์ เซเว่น อาดา ซี อาร์ เซเว่น สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สำหรับคอฟุตบอลนะครับแนะนำเว็บดูบอลสด FREE ทุกลีกทุกนัดนะครับโปรแกรมการแข่งขันไฮไลท์การแข่งขันฟุตบอลผลบอลสดนะครับครบจบที่เดียวนะครับโคตรชัดจัดเต็มต้องดูสดจุด ซี เอ็ม นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ อ่าสวัสดีครับเจอกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็มีแพ็คโคปามาใหม่ ก็เพิ่งเติมมาเลยเนี่ยผมก็เติมมา สองหมื่น เอฟ ซี นะก็มีเศษเศษนิดนึงอันนี้ก็จะมีพวก ราคาตอนเช้าก็ยังแดงอยู่นะเนี่ยคาร์ลอสมีคนขายละ ซิโก้ อันนี้ก็ยังสองร้อยกว่า เอ็ม นะแล้วก็โรนัลโญ่อันนี้น่าจะยาวนะครับโรนัลโญ่นะ ห้าร้อยกว่า เอ็ม นะครับ โหมีแต่ตัวขายได้ทั้งนั้นเลย วาเวเด้สี่ดาวตัวนี้ก็สี่ดาวนะโหอันนี้คนขายบึ้มบั้มดูวะ ก็อันนี้เขาบอกว่าอะไรอ่ะ ถึงจะได้เปิดได้ลุ้นอันนี้ อ่าเปิดสิบแพ็ค โคปาสิบทุกๆสิบแพ็คน่าจะอันนี้นะครับ อันนี้สิบแพ็ค เนี่ยอันนี้สิบแพ็ค เดี๋ยวเราไปลุยกันอันนี้ก็มีมาทิอุสเข้ามาใหม่นะวันนี้มีมามีตำนานมาทิอุสเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ นี่ครับมาทิอุส แต่แพ็คนี้มันขายไม่ได้วะลิซาลิซูอะไรพวกเนี้ย แล้วก็โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าเดี๋ยวผมดู top event ก่อนมีอะไรมั่งอันนี้อะไรไม่รู้ครับอันนี้ก็มาใหม่เหมือนกัน สองพันห้าร้อย สองครั้งลุ้นอ่าเก้าห้าถึงเก้าแปดน่าจะล็อกเก้าห้าครับดูทรงอ้าวมีเก้าสี่ด้วยอะไรอ่ะอ๋อแถม เก้าห้าถึงเก้าแปดนี่ตัวไหนขายได้บ้างน่าจะล็อกตัวเนี้ยผมว่าเนี่ยสิบสี่เลยอย่าไปหาเปิดครับน่าจะล็อกตัวข้างบน โอเคเดี๋ยวเราไปโรนัลโญ่กันดีกว่าลุ้นโรนัลโญ่โรนัลโญ่ดีกว่า อ่า อันนี้สิบแพ็ค ไปเลย โอ้โหเฮียไม่วอล์กเลยว่ะ อุ้ยมาเชอุ้ยได้สามตัวเลยนะ มาเชมาเฉยเลยว่ะ สวยอยู่นะ อันนี้ก็น่าลุ้นอยู่นะ วอล์กวะเนี่ยโอ้โหไม่เคยจะวอล์กเลยครับมาเชสองตัว ได้อยู่มาเชสองตัวแล้วนี้ก็ อะไรวะเนี่ยเก้าเจ็ดถึงเก้าเก้าแล้วผมเก็บไว้เป็นน้ำจิ้มดีกว่า เราไปเปิดพวกไอ้นี่ดีกว่า อ่าอันนี้ห้าร้อย ห้าร้อยแล้วเปิดแม่งเลยลีลาแล้ว มีอะไรบ้างอะราคาต่ำสุดอโลโฮ ห้าสิบแปด เอ็ม คาฟูคาฟูปิดพาร์ทยังได้อยู่นะร้อย เอ็ม อะครับพาร์ทเวลสามสิบเอง มีตัวไหนจะเกลือไหมเนี่ยเดวี่ร้อย เอ็ม มาติเนส โอ้ยเฮียสองร้อย เอ็ม มิลิเตา ร้อย เอ็ม เวลอนดูก่อน ห้าสิบ เอ็ม ห้าเวห้ากงอาร์เจนตินามีเวลอนแล้วก็แคมโปสอ่ะ โอ้แคมโปสก็ขายได้ร้อย เอ็ม มันก็จะมีตัวเนี่ยห้า ตัวไหนวะ ที่มันถูกๆอ่ะ หกสิบ โอเค ไปกันเลยดีกว่า ลุ้นของใหญ่ก่อนเลยปกติเขาเก็บไว้ในท้ายนะผมเปิดแม่งก่อนเลยใส่ก่อนเลย มาดิบราซิลอย่างเดียวลุ้นบราซิลอย่างเดียวถ้าบราซิลคือรวยหมดร้อย M up นะถ้าเกิดเป็นธงบารงบาซุงบราซิล สาม สี่ อีกแสงหนึ่ง ไป อามิตาพุทธเฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย โอ้โหอโลโฮ โอ้โหทำไมเป็นอุโมงค์กากจังอะ โอ้โหเฮียกูได้บ๊วยสุดเลยเหรอวะ <laughs> โอ้ อะไรวะ ห้าสิบล้านนี่ฮะแต่ก็ขายได้อยู่ครับ โอ้โหเฮียจะขึ้นถึงแปดสิบล้านก็ไม่รู้นะ ได้บ๊วยสุดเลยอะไรวะ <laughs> โอ้ ใช่ป่าววะ ใช่ปะเนี่ยแต่เนี่ยน่าลุ้นนะเก้าเจ็ดเก้าแปดทีละแปดร้อยน่าลุ้นจัดเลยนะได้มัดเชด้วย โอเคเดี๋ยวผมเข้าไปปิด part ก่อนครับ อ่าปิด ปิด part ไอ้นี่ก่อนจะได้คำนวณว่าอ่าเพราะว่าคาฟูมันขายได้ร้อย M เข้าไปปิด part ก่อนนะ เอารอแป๊บหนึ่ง ใช่เหรอวะไอ้เหี้ยมันมันเปิดมาง่าย <laughs> เติม part ก็ใครอยากเติมนะลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน CookieLand Shop นะนี่เติม part แบบราคาถูก ปิดอันนี้ก่อน จะได้แบบคำนวณคำนวณเพราะว่าคาฟูคิวยังเยอะอยู่ขายได้อยู่ร้อย M ครับคาฟู แม่งใช่เหรอวะเมื่อกี้อโลโฮใช่เหรอวะกูฝันไปหรือเปล่าเนี่ย อะไรวะ ใช่เหรอวะ <laughs> เฮ้ยทำไมไม่ได้มาเชสามอ๋อ มันสองตัวนี่หว่า ไม่ได้ เอฟ ซี เราเหลืออยู่ แล้วขออภัยด้วย เดี๋ยว skip ไปเลยแล้วกันตอนปิดเสร็จแล้ว อ่าโอเคผมก็ปิดวงปิด part แล้วอันเนี้ยผมปิดไว้ละก็ใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะเมื่อกี้จากหมื่นกว่า ใช้เยอะอยู่เหมือนกัน ได้คาฟูคาฟูอันนี้มันขายได้อยู่ครับ เนี่ยคาฟูปิดไปเรียบร้อยแล้วนี่คาฟู คิวยาวน่าจะได้ร้อย M นะต้องรีบขายแล้วขาย M แล้วดูแพ็คอันนี้มันก็เบิ้ลได้ต่อครับเนี่ย ผมก็งงเหมือนกันครับผมว่าเปิดอันเนี้ยเฮียอันเนี้ยคุ้ม มันลุ้นได้ต่อครับอันเนี้ย ไม่รู้ว่าบั๊กหรือเปล่านะเนี่ยผมเมื่อกี้ผมเปิดไปแล้วนะที่ได้โลโก้อะเราจัดอันนี้ต่อดีกว่าอันอื่นแม่งไม่ค่อยน่าลุ้นว่ะ อันนี้ต่อเลยครับโอ้ได้สามสิบรอบอะ ได้สามสิบรอบอะอันนี้ต่อแล้วผมว่าคุ้มสุดละ อย่าไปเอาอันอื่นเลย อะไรมาครับโอ้ยคิมเดมซี่มาเฉยโอ้โหสวยดิ อ่าสวยมาแล้วได้ได้อีก อีกรีรอบหน้า ทีละห้าแพ็คครับ มันจะจบไวดิคลิปอะ อะไรอะบราซิล ซีบี มาดริดใครอะ เฮ้ยมีเตาสวย มีเตาสวย อ่ะบาโวด้วยสวยดิบาโวด้วยขายได้ปะ เอาขายได้หมดเลยอุ้ยร้อยสองร้อยสามร้อยแล้วนะ มาชีมาตัวหนึ่งก็เชื่องของมึงอะ สวยอยู่ อ่าแล้วก็ไปอันนี้ต่อเลยดีกว่า อันนี้นะ อ้าว โอ้มันฟรีแค่ครั้งเดียวนี่หว่าโอ้ยควายเอ้ย <laughs> แต่ก็ยังดีอยู่ โอ้ โอ้มันไม่ได้ฟรีแค่ครั้งเดียว ไอ้วาวก็คิดว่าโอ้โห เป็นหนูทดลองอยู่แล้ว ไม่อ่านตาม้าตาเรือเลยแม่งอะไรวะ เปิดอันนี้ก่อนแล้วกัน ดีที่แม่งได้มินิเตากับไอ้นี่เนี่ยฮะ แต่คุ้มอยู่นะไอ้ยี่สิบอันอะ คุ้มอยู่นะ ไอ้แปดร้อยอะเปิดทีละห้าทีละห้า โอ้โหกูก็คิดว่า <laughs> ไอ้ควายเอ้ยด่าตัวเองเนี่ยแหละไอ้ห่า อะไรมาเนี่ยโอ้โหเฮีย อะไรเนี่ย คาเซโดอุ้ยมันวิ่งไวยังอะ ถ้าล่าเล่นอยู่นะคาเซโดอะ เหลือเก้าร้อยว่ะ อันเนี้ยคุ้มอยู่นะผมว่านะเปิดทีละสิบทีละสิบอะ คุ้มจัดเลยนะเนี่ย ทีละห้าทีละห้านะคุ้มจัดเลยนะ เนี่ยแพ็คเนี้ยอย่างคุ้มเลย ผมว่าไปเปิดได้นะแล้วก็นอกนั้นเกลือหมดครับทุกแพ็คนะผมว่าเกลือทุกอย่าง แล้วก็ผมจะเปิดอันนี้หน่อยห้าร้อย เปิดไปเลย อันแรกมันก็ประเดิมหน่อย เผื่อได้ตัวไปแลกปรุงแลกเปลี่ยน โปรตุเกส เอส ที ซี อาร์ เซเว่น อ่ะได้ ซี อาร์ เซเว่น อะสวยดิ <laughs> แต่ขายไม่ได้นะ <laughs> ซี อาร์ เซเว่น เว้ย อ่ะได้โย อ่าแล้วก็เราเหลือเท่าไหร่เนี่ยเหลืออยู่สี่ร้อย กูเปิดอะไรดีวะเนี่ย อันนี้แม่งคุ้มว่ะเนี่ยอันนี้คุ้มว่ะผมว่าทรงดีอยู่นะ ไม่มีแล้วมั้งเนี่ย เอ่ออันนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้เหลือเศษอยู่ก็เปิดแม่งให้หมดครับ ไป เซอร์เบีย โอ้ตัวกากว่ะเฮียวลาโฮวิดอ๋อไม่ใช่มิโตวิด ตัวกากครับเหลือเพชรอยู่เปิดแม่งหมดอ่ะ เอ่อแปดพัน นี่ก็น่าเปิดว่ะแปดพันเฮียทีเดียว น่าโดนจัดเลย เอาเปิดดิแปดพันน่าโดนจัดเลย อันเดียวแต่เราเปิดเมื่อกี้เราเปิดทีละอันเนี่ยโอ้โหไม่น่าโดนละ ไม่ใช่ละ โอ้ แล้วก็มาสรุปกันแล้วกันผมว่ามีแค่นี้แหละที่น่าเปิดสุดละไอ้แพ็คสามสิบอันน่ะน่าเปิดชิบหายเลยทีละห้าทีละห้า อ่า ผมก็ได้มิลิเตาดิมซี่คาโฟที่ปิดผานะอาโลโฮเนี่ยพวกนี้รอราคาขึ้นนะ นี่อาบาโวเนี่ยเนี่ยได้อยู่ถือว่าโอเคอยู่นะ ร้อย เอ็ม ร้อย เอ็ม ราคายังไปได้ไกลอยู่แถมได้ ซี อาร์ เซเว่น มาตัวหนึ่งด้วย ซี อาร์ เซเว่น เอาไปเป็นสำรองสำรองได้อยู่ ซี อาร์ เซเว่น โอเคก็ประมาณนี้ไม่รู้คุ้มหรือไม่คุ้มก็อ่าพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยอย่าลืมนะฝากกดติดตามให้ด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับเจอกันใหม่ครับ